รถอเนกประสงค์รุ่นยอดนิยมสามารถใช้งานได้หลากหลายมาพร้อมกับความพรีเมียมและราคาสุดคุ้มต้องคันนี้เลย กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ทู Wheel Drive รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ยังใหม่ๆ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ได้สีดำมาพร้อมกับความคมเข้มและความดุดันค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ารถของเราก็มีการคัดสภาพมาอย่างดี ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดูกับโฉมด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกคนไปชมกับด้านในและรับรอบตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านในก็จะเป็นโทนสีดำนะ สวยเลยทีเดียวทุกคน เบาะที่ได้นี่ก็คือจะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วเป็นทรงใหญ่นั่งสบายมากๆนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยค่ะพวงมาลัยก็เป็นตัว multifunction นะ ไม่โทรมไม่ช้ำนะคะ ปรับ volume ปรับโหมดได้มี cruise control มี paddle shift ค่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen ดีไซน์แบบใหม่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ ตรงกลางตกแต่งเป็นลายไม้นะคะ ยังคงรูปแบบเดิมนะ ก็คือเอ่อจะเป็นที่เรื่องของวางแก้วได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มีในเรื่องของการทรงตัวค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ นั่งสบายๆเลย มีแอร์แยกซ้ายขวาแถวที่สองแถวที่สามปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ด้วย ตัวสภาพเบาะเนี่ยสวยงามเลยนะคะ ตรงกลางเดืองมาเป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วได้ ด้านหลังก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยสะดวกสบายในเรื่องของการเปิดปิด และที่สำคัญยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ก็สะดวกสบายในเรื่องของการถอยจอดมากยิ่งขึ้นค่ะ ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ โดยเฉพาะแถวหลังเนี่ยแถวที่สามกรณีที่ว่าถ้าไม่มีคุณนั่งนะคะ คุณสามารถพับเบาะแยกออกซ้ายขวาได้นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ เพื่อเป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานในตัวรถได้เลยค่ะ และนี่ก็คือนะคะภายในกับเจ้า Fortuner คันนี้ใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ มาฟังราคากันเลยค่ะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับรถปี สองพันยี่สิบ สภาพใหม่แบบนี้เลย ซึ่งราคานี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราดูแลคุณจนถึงขั้นตอนแบบว่าหลังจากนำรถไปใช้แล้วนะคะเราก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง สี่ ปีค่ะ จากบริษัทฟิกแมนนะคะ เป็นบริษัท warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ กับรถสวยๆและบริการดีๆแบบนี้โทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูน แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆของเรานะคะกับโตโต้คาร์สาขาเนติค่ะรวมไปถึงนะคะเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยค่ะเปิดให้บริการทุกวันนะคะมาชมตัวรถจริงมาลองนั่งมาลองขับก่อนได้และที่สำคัญรถอเนกประสงค์รถครอบครัวหรือว่ารถเจ็ดที่นั่งเรายังมีให้คุณได้เลือกอีกหลากหลายรุ่นหลากหลายคันซึ่งทุกคันเรามีการคัดสภาพมาอย่างดีนะคะรับรองว่าถ้าคุณได้มาเห็นกับตัวรถจริงนั้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนรวมไปถึงกับเจ้าคันนี้ด้วยใครที่เป็นสาวกกับ Fortuner อยู่แล้วนะคะบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะแล้วก็เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้หมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ